โดนเลยค่ะ ไอ้สี่คนนี้ค่ะเขาคนนั้นน่ะเคยเจ้าชู้
อ๋อ
คนนั้น
เอาคนที่มาสายวันนี้ใช่ไหม
คนที่มาสายวันนี้วันนั้นมาเช้า
เป็นไปได้
มีคนในเนี้ยเคยโดนไถตังค่ะ
โอ้โห
แล้วก็แบบยื่นแมกกาโมให้เขา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
และเราอยู่กันในรายการ Funny Party Game
Funny Party Game
หายไปนานโอ้ยหลายๆคนคิดถึง
เนี่ย กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
โอ้ inbox กันมาแบบอุ้ยไปไหนไปไหนไปไหน
นี่
อยู่ที่เดิม
อ่า
แต่ว่าเปลี่ยนรูปแบบใหม่
อ่า
รสชาติยังแบบคงความสนุกไว้แต่
เออ
up ขึ้นมาโอ้โหขึ้นมา
สูงขึ้นมา
สูงขึ้นมาเพื่อให้สนุกขึ้นเราจะมาเล่นเกมกันครับเหมือนเดิมเลยแต่ทีนี้เนี่ยเราจะมีกฎกติกาเพิ่มมาใหม่
ครับผม อ่า
แข่งเกมรอบแรกหาผู้ชนะ
อ่า
เพื่อไปสู่ EP ถัดไปใครชนะได้ของพรีเมียมจาก
อ่า
Singha ไปเลย
โอ้ย
Funny Party Game ความสนุกสุดจัดเต็ม 2 part ใหญ่ ๆ โดย part แรกก็จะถูกแบ่งการแข่งขันเป็นทั้งหมด 2 รอบด้วยกัน รอบที่ 1 จับฉลากเลือกระหว่างเกม รหัสระเบิด และเกม Try Not to Laugh หาผู้ชนะที่มีคะแนนสูงสุดไปแข่งต่อในรอบที่ 2 ส่วนรอบที่ 2 จะทำการจับฉลากเลือกระหว่างเกม Don't Count และเกม Who Lies เพื่อหาตัวจี๊ดไปสู่การแข่งขัน Final Round ใน part ที่ 2 part ที่ 2 จะเป็นรอบการแข่งขันสุดมัน ตามหา King และ Queen of the Game
เดี๋ยวแนะนำตัวกันก่อนเลยเริ่มที่ คุณไมตี้
ไมตี้ครับ
ผมไมเคิลครับ
โอ้โหรอจังหวะนี้
รีบ
มันขึ้นมาแล้วโอ้
สวัสดีครับผมจอร์ดี้ครับ
สวัสดีครับผมเทสครับครับ
สวัสดีครับผมสามกล้วยครับ
นี่มาในรูปแบบใหม่แต่สิ่งที่ยังเหมือนเดิมรู้ไหมคืออะไร
ความสนุก
โค้ดส่วนลดของเรายังเหมือนเดิม
คือความสนุกมากขึ้น
มากขึ้น
แต่สิ่งที่เหมือนเดิมคือโค้ด
ซื้อ500 บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้าน ซื้อ600 บาทใส่โค้ดไปเลย Singha ปาร์ตี้นี่ก็ส่งฟรีเหมือนกันเดี๋ยวเรามาสุ่มเกมกันดีกว่าวันนี้ว่ามีเกมอะไรให้เราเล่นบ้างเดี๋ยวเรามาจับฉลากกันเลยนี่ครับนี่ใครเป็นคนจับ
คุณเลยคุณจับเลยครับ
ผมจับเลยวับ ปึ๊บนี่
ดูที่เราสุ่มได้อะไรกัน
โอ้โหสุ่มได้รหัสระเบิดนี่มาแล้วอุปกรณ์ลงโทษของเราวันนี้เป็นแป้งนี่มี2สูตรสูตรแรกเนี่ยเป็นสูตร original สูตรที่2เนี่ยใส่พริกไทยเข้าไป
ไม่พูดอะไรเลยกินอย่างเดียวเลยเหรอ
สายหิว
อ๋อโอ้โหมาตั้งแต่รายการเปิดมาเนี่ย
ตั้งแต่รายการยังไม่เปิด เดินวนอยู่กับพ็อปเนี่ยแหละใครโดนก็ รับกรรมไปแต่ก็คงเล่นกันแบบน่ารักน่ารักไม่ทายเยอะหรอก
เยอะ พูดมาขนาดนี้แล้ว
พร้อมคุณพร้อมไหม
ผมพร้อมอยู่แล้ว
เริ่มเลยไหมฮะ
จัดมาฮะ
เดี๋ยวเราจะวนคนละ3รอบ
เริ่มจากคุณไมตี้ก่อน
เริ่มจากคุณไมตี้ปุ๊บ1 2 3นี่แล้วมาดูกันว่าใครโดนเยอะสุด
ครับผม
ก็ตกรอบไป
หนึ่งถึงอะไรครับ
1 ถึง 100ฮะ
1 ถึง 100พร้อมไหมฮะ
พร้อมฮะมา
พร้อมแล้ว ลานระเบิดแล้ว
69ครับ
รอด
เฮ้ย 100ฮะ
โดนเลยค่ะ
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
ถ้าไม่บอกเฮ้ยก่อนได้ดิเฮ้ยพี่เมื่อกี้ผมเผลอไปเห็น
ผมเผลอไปเห็น
คำตอบ
ใช่
แล้วผมจำได้หมดเลย
และนี่เขา reset เลขใหม่แล้ว
ไม่ตอนผมไปเห็นคำตอบอ่ะ100อยู่ในคำตอบเก่าแล้วผมบอกเอ๊ะมันคงไม่เขียนซ้ำหรอก
แต่ไม่รู้อ่ะ
คุณจะเอาสูตรไหน
คุณเอาสูตรไหนอ่ะ
แล้วมันแยกไปออกผมดมได้ปะ
ไม่ได้เอาเลือกมา
อ่ะเลือกแก้วมา
ขวาร้ายซ้ายดีผมเอาซ้าย
อ่ะซ้าย
นี่ นี่อยู่ซ้ายแล้วนี่
อะไรนะ เหลี่ยมเนี่ยเหลี่ยม ผมให้คุณท้ายดีกว่า
เฮ้ยเลิกผมเนี่ย
ถ้าผมไม่ทาผมเทได้ไหม
คุณคังโป้ย
ได้ผมพอ
เอาน่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารัก
มันเหลืออีก4เลขนะคุณ
นี่ ไอ้เคเอาแกไป ทำไมเลอะหมดเลยเนี่ย
เอ้าเลอะเหรอบ้าจริงเลอะได้ไงนะ
ต่อ
เอ๊ะมันไม่ใช่ ไม่โดนได้ไงเนี่ย32นี่
คังโป้ย08
เอ๊ะ
ไอ้ทีมงาน
คังโป้ย
ผมโดนล็อกมงเหรอ ผมโดนล็อกมงเหรอเนี่ย
คังโป้ย
แล้วสร้างแผล
เอาแก้วเย็นเลย
โอ้โห
เอาแบบแป้งเย็นเลย
นี่แล้วดูแป้งเย็นมันเย็นไหม เย็นไหมเย็นไหมเย็นไหม
ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่
แต่ถ้าทาเยอะๆอะเย็นอันนี้ผมเชื่อ
ผมไม่แกล้งคุณในฐานะที่คุณเป็นพี่ผม
โอ้โหคืออย่างตอนจอร์ดี้อ่ะผมอ่ะคือแค่เอามือไปแตะ
ใช่
แต่ว่าคุณอ่ะล้วงเป็นกระบะแมคโครเลยอ่ะ
งั้นผมเอาปล่อย
เป็นไง
แต่ว่าผมปล่อยผม
เธอเด้อเดิม เธอเด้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 อ
คันหน้าวะ
เฮ้ยไปเล่นตัวเองแล้ว
ได้ถาม
เธอเด้อเดิมเธอเด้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 อเดิม
ป้าป้าโอ้โห มันเป็นเลย
นี่คือเทป
แล้วตาเขาเล็กด้วยโดนแป้งเย็นเข้าไปแล้ว
และทาเข้าตามไม่เท่าไหร่ลงลิ้นด้วย
เอ้าสสแย้มสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอ้ามันเป็นสส
ครับ
เอาวันนี้มาทำอะไรฮะ
อ้าวเนี่ยบาตรวจปั๊ม มาต่อเลยเนี่ยต่อเลยตอนนี้แตกไป2เลขแล้วนะ
อีกหนึ่งอ่ะ
เฮ้ย
กลางๆเบี่ยงไปทางมาก51
เฮ้ย38เฮ้ย
ถ้า38แล้วก็ต้องเป็น49เฮ้ย
เฮ้ย
ให้วนอีก2รอบนะ
6
รอด
เฮ้ย
ผมว่านะ ระเบิดมันจะอยู่ช่วง 40 ถึง 60 ผมบอกแค่นี้
แล้วผมต้องไปทางนั้นไหม
เอาลองดู
64
เฮ้ย3เฮ้ย
59
โดน
ทำไมวะ เฮ้ย
คุณเก่ง
เฮ้ยไม่ อันนี้เย็นละขอเป็นธรรมดา
ธรรมดา
จะได้ทั้งเย็นและ
เกียร์
เย็นและหอม คราวนี้เปลี่ยนคนบ้าง
เปลี่ยนคนทา
คุณไมตี้ท้ายผม
ให้พี่ไมตี้ทา
ครับผม
พี่ แบบเอาให้เลอะเลยแบบไม่ต้องแบบไม่ต้องเว้นได้อะเอาให้หาเลยอ่ะ
เย็นอยู่นะ พี่จอร์ดี้ในนี้มันมีแบบผงแล้ว
เฮ้ยอะไรกัน
อยู่นิ่งก็ไม่คุยกับใครแล้ว
แต่
ปั้ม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 
ปะตึมตึมตึมปะตึมตึม
แต่
โอเคครับจบช่วงนี้ครับผม รู้เยอะ
เอากูมาทุกเทป โดนทุกเทป
สรุปคะแนนกันเลยนี่-2ก็คือพี่ขังโป้ยโอ้โหลบเยอะเลยนี่-1ก็คือ จอร์ดี้คุณกับผมนี่ เราโดนเหรอ
ไม่โดน
ไม่โดน
เอ๊ะทำไมเลอะนะ
คะแนนก็0คะแนนปกติ
ศูนย์เลยนะแปลกเย็นหน้า เกมที่2ครับเดี๋ยวเรามาจับฉลากกันว่าจะเป็นเกมอะไรอ่ะรอบนี้ผมให้คนที่เลอะน้อยสุดจับ
ครับผม Who lies
เฮ้ย
ใครโกหก
ให้เลือกให้เราเขียนเรื่องที่เคยเกิดขึ้นกับเราเนี่ย ลงในกระดาษคนละ2อัน แล้วจับฉลากขึ้นมาว่าเรื่องนั้นอ่ะสมมุติว่าจับได้เรื่องของคุณคังโป้ยก็ได้คุณก็ต้องโกหกว่าไม่ใช่เรื่องของคุณก็โบยให้คนอื่นเลย
โบยว่าเอ้ย ผมเป็นเจ้าชู้เหรอไม่ใช่หรอกไปทางคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือพอเรื่องนี้เนี่ยจบปุ๊บจับฉลากคุยกันเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็มาเฉลยกันว่าใครเนี่ยเป็นเจ้าของเรื่อง
แล้วเราต้องจิ้มใช่ไหม
จิ้มเลยแต่ว่าถ้าเกิดแบบว่าเขาเรียกว่าถูกไม่ถูกจับได้ได้ไปเลย2คะแนนแต่ถ้าเกิดคุณโดนจับได้คุณได้0คนอื่นได้คนละ1คะแนน กติกาประมาณนี้ครับผม
เราแย้งได้ไหมสมมติแบบไม่ใช่เรื่องเราแต่แบบคนอื่นเขียนเรื่องเราไปในสิ่งนั้นอะ แย้งไม่ดักไว้ก่อนนะ
ไม่เขาจำได้เขาเขียนอะไรไปเขียนแค่เรื่องของตัวเองเดียวพอถ้าพร้อมแล้วนะครับไปกันที่เกมต่อไปเลยครับกับเกม
Who Lies
เย้มา เขาเรียกเรื่องราวของเราถูกส่งมาให้กับครีเอทีฟของรายการแล้ว
คุณลูกหมีคุณลูกหมี
เดี๋ยวเขาจะจับฉลากขึ้นมาว่าเป็นเรื่องของใคร
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราต้องมาโกหกกันเอง
คือเอาง่ายๆอ่ะพอเขาหยิบมาอ่านปุ๊บอ่ะรู้อยู่แล้วแหละว่าเราเป็นคนเขียนเรื่องนั้นอ่ะรู้แล้วแต่เราก็ต้องเนียนว่าเป็นเรื่องคนอื่นหรือเปล่า
เรื่องแรกก็คือ ในสี่คนนี้ค่ะเขาคนนั้นอ่ะเคยเจ้าชู้
โอ้โห
เหมือนเขียนมาเพื่อวางหมากให้ผมโดนอ่ะผมพูดเลย
เราสามคนรู้จักกันดี
อาจจะเป็นไอ้
อาจจะเป็นเขาก็ได้ อันนี้น่าสงสัย
คุณมีไหมประวัติเจ้าชู้คุณมีไหม
ผมนี่บอกเลยเรื่องเจ้าชู้ไม่รู้จักสะกดยังไม่เป็นเลย
ไหนคุณลองสะกดดิ
ตะวันก่อนถ่ายงานถ่ายนักแสดงมีนักแสดงคนหนึ่งแสดงร่วมแสดงสาวๆมาปุ๊บนี่รีบมาเช้าเลยปกติวันนี้มาสายปะ
อ๋อคนที่มาสายวันนี้
คนที่มาสายวันนี้วันนั้นมาเช้า
เป็นไปได้
แล้วก่อนถ่ายมีการบอกว่าเดี๋ยวเว้นเวลาให้แก้ตัวได้ เอาเลยลูกเอาเลยลูก
เรื่องมันนะเจ้าชู้นะ เริ่มจากสองคนนี้สงสัยกันเองและสองคนนี้สงสัยกันเอง
เดี๋ยวผมไม่สงสัยกันแน่หรอกผมคนดี
พอสงสัยกันเองว่ามึงไม่มึงก็นี่แหละโยนมาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็โยงมาตัวนี้ และเนี่ยไปแย้งสองคนนี้ก็ไม่ชนะ จะไปขัดตรงนี้ก็ไม่ได้ฉะนั้น อาจจะเป็นผมก็ได้ ยอมรับเลยเวยยอมรับ
หรือว่าเป็นมึงหรือเปล่า
แต่ผมว่าเป็นเขา
หรือเปล่ามันเขียนลงไปหรือเปล่า
แต่ผมเชื่อว่าไม่ใช่คุณ
เหรอเคยไงใช้คำว่าเคยไงอดีตไง
ไม่แต่ว่าคุณเคยเจ้าชู้เนี่ย
ไม่เคยนะ
โอเค
ให้ผมพูดไหมล่ะ
พร้อมไหมพร้อมชี้อ่ะ
เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
เป็นธรรมนะ
อะไรอ่ะ
โอเค
คนร้องตัวปะ
เอาตามความคิดผมแล้วกัน
ถ้าสมมติทายผิดนี่เขาโดนหักคะแนนไหม คนทายผิดโดนหักคะแนนไหม
ไม่ได้คะแนน
แต่
ใช้คำว่าไม่ได้คะแนน
แต่ถ้าเกิดทายถูกก็ ไปแก้ตัวกันเอง
หนุ่มใต้ร้อนรัก
พร้อมชี้ไหมพร้อมชี้ไหม
พร้อม
หนีรักไปภาคใต้
ทุกคนพร้อมนะ
หนึ่ง
คิดว่าเรื่องนี้เป็นของใคร5 4 3 2 ชี้
ปึ้ง โอ้โห
แล้วอย่าเพิ่งเฉลยก่อน ผมจะได้คะแนนคนเดียว เฉลยครับ
เรื่องนี้เป็นของ เทสค่ะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมทำไมผมถึงเขียนอันนี้รู้ไหม มันเจ้าชู้หมดเลยมันเจ้าชู้หมดเลย แต่เลิกแล้วครับ
คนดี
หายแล้ว หาหมอผมฉีดยาครับเต้น
เรื่องต่อไป
พวกคนหนึ่งคนในนี้มีคนเคยตดในน้ำค่ะ
ตดในน้ำ ไอ้อันนี้มันเกิดขึ้นได้นะ
แล้วเดี๋ยวจะโยงว่าเอ้ยจอร์ดี้มันอยู่ใต้นี่หว่า
เฮ้ย คนแรกนะ
มันจะเอ้ยมันอยู่ใต้ทะเลมันเยอะกว่าคนอื่นมันอาจจะลงทะเลแล้วตกในน้ำก็ได้ อคติ
คุณไมตี้คุณชอบไปแบบว่าสวนสยามอะไรอย่างงี้ไม่เล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ยสวนน้ำอะไรอย่างเงี้ย
แต่
ปกติผมไม่ค่อยไปสวนน้ำผมขึ้นเขา
น้ำตก
เขาลงห้วย
อ้าว
อยากพูดเฉย
ผมว่าน้ำตกก็เป็นไป
แต่คุณน่ะชอบไปว่ายน้ำ
ผมชอบลงอ่างมากกว่า เป็นแบบว่าเป็นอ่างเป่าลมที่บ้านผม
ชอบไปเที่ยวพูลวิลล่าด้วย
ไม่ชอบ
อ้าวแล้วที่เห็นลงรูปอ่ะไปเฉย
ไปเฉยไม่ชอบเพื่อนบังคับไป ส่วนใหญ่ผมจะชอบ มีสระเป่าลมที่บ้านแล้วก็สั่งแบบว่าเครื่องดื่มสีออนไลน์อย่างเงี้ย
อ๋อ
ผมว่าทำเป็นปกติอยู่แล้ว
แล้วไปกินอะไรมาถึงตด ผมวิเคราะห์อย่างงี้มันเป็นเรื่องแบบ ไม่ร้ายแรงอ่ะเหมือนแบบไม่อยากเจ็บเยอะอะตอนเนี้ย ผมว่าจอร์ดี้ พอเป็นเรื่องที่ไม่อยากเจ็บตัวเยอะผมว่าเป็นจอร์ดี้
ผมว่าไมตี้
แต่เด็กเกมหน้า
แล้วคุณไมตี้คุณว่าใคร
ผมว่าจอร์ดี้
แต่ผมว่าคุณไมตี้
คุณคิดว่าใครเป็นเจ้าของเรื่อง5 4 3 2ไป
ให้จอร์ดี้
อุ้ยสองเท่า
เท่าอ่ะ
ไม่มีใครชี้พี่เทสเลยว่ะ
แต่เจ้าของเรื่องแสดงตัวสิคะ
ผมเองครับผมเอง
ดึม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 เอ้ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราเก่งมากนะ
จอร์ดี้อาจจะชนะว่ะ
คำต่อไปคำต่อไป
คำต่อไป
มีคนในนี้เคยโดนไถ่ตังค่ะ
ไถ่ตัง
แล้วก็แบบยื่นแมกกาโม่ให้เขา
โอ้โหตรงนี้โดนต่อยเพิ่มโดนต่อยเพิ่ม
อันตรงเนี้ย
ไม่มีใครแล้วเรื่องอย่างเงี้ย ชี้เลยไหม
ผมชี้ คนที่ไม่พกแบงกาโม่อะ ยังไงก็
ไออาจจะไม่ใช่เนี่ยตอนนี้ไอคนที่กำลังเขียนคำนี้ไปยิ้มเยาะแล้วนะ
ไม่ยิ้มเลยเห็นไหม
หัวเราะเยาะแล้วเอ้ยมึงก็ไปแทงคำโป้อะไรเงี้ยคิดแล้วมีแล้วเดี๋ยวอาจจะเป็นเรื่องจอร์ดี้ก็ได้
แล้วคิดอยู่เอ๊ะกูโดนหักอีกสองแน่เลย ตัวเองก็ติดลบอยู่แล้ว
ไม่ใช่ผมไม่ได้เขียนเรื่องนี้จริงๆ
อ่ะแบงกาโมนั้นอ่ะแบงอะไร
จริงก็เป็นโงคุณ
ให้เขาแก้ตัวหน่อยทำไมไม่ใช่คุณ
คือลุกผมอ่ะมันควรจะโดนไถ่ตังค์เหรอลุกอย่างผม
ไม่ลุกคนควรจะพกแบงกาโม
คนบ้าอะไรไปพกแบงกาโม
ข้ามหย่อนเลื่อนเดินถอยตังค์ไปเลย
คนบ้าอะไรไปพกแบงกาโมวะ
อย่างมึง
ไมตี้คุณกำลังโดนอุปทานหมู่คุณคิดดีๆคุณอยากได้คะแนนคุณอย่าแทงผมผมพูดแค่นี้ ไอ้สองตัวนี้มันเชื่อไปหัวปลาหกปั๊มแล้ว
ถ้าคุณชี้ตัวเองคุณจะได้คะแนนด้วยนะ
ได้ไหมคะแนนจะได้เอาไหม
เหลือ-1เหมือนเดิมเหลือ-1 -2
ทุกคนพร้อมแล้ว โอ้ยน้ำตาไหล ทุกคนพร้อมแล้วชี้ค่ะ
ไม่คือคุณเอาคะแนนได้ดิ
จอร์ดี้
โอเค เจ้าของเรื่องแสดงตัวหน่อยค่ะ เรื่องนี้เป็นของใครยกมือค่ะ
นิ่งนิ่ง
เฮ้ย
นิ่ง นิ่ง
ผมบอกแล้ว เมื่อกี้ผมวิเคราะห์อย่างนี้ผมมองข้ามช็อตโดนไถ่ตังค์ไปเลยเว้ย
แต่
ผมไปมองช็อตที่แบบแบงค์กำโห
เอามาแบบเล่นเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยมันจะใส่ไว้ในกระเป๋าอะ งอกุลเลย ร่างซุปเปอร์ไซย่าเลย
หัวเลย
เขาก็เดินมาแบบว่าตรงโต๊ะโทรศัพท์
เด็กช่างเลย
ตอนนั้นอะมันแบบว่ายังไม่ได้มีมือถืออะไรอย่างเงี้ยตู้โทรศัพท์แล้วก็เป็นโทรศัพท์แล้วเขาก็แบบเขาก็ไม่ได้มีอาวุธอะไรนะแต่เขาส่งนักเลงอ่ะเขาเดินมาเฮ้ยแว่นตอนนั้นใส่แว่นละขอตั้งหน่อย
นี่คุณก็ใส่
ไอ้แว่นขอตั้งหน่อย ได้พี่ เรารู้อยู่แล้วคือไม่มีเงินเลยมีเหรียญแล้วก็มีแบงค์ คือหยิบมาคือไม่อยากให้เขาแบบว่าเห็นว่ามันเป็นลายการ์ตูนไงเราก็แบบพับอ่ะพับหน่อย
พับด้วย
พี่เอาไปเลยพี่500พี่แล้วก็ไปเลย แล้วตอนแรกมันจับแล้วคงให้เห็นม่วงๆมันคงดีใจอ่ะจังหวะดีใจกูไปแล้ว
ไมตี้แล้วก็เทสมีคนละ1คะแนน จอร์ดี้2คะแนนแล้วก็พี่คัง0คะแนน
ศูนย์หรือติดลบ
ติดลบลบหนึ่งอยู่
ลบหนึ่งอยู่ อ่ะคะแนนวันนี้ก็สูสี
ครับผม
เบียดกันเลยแสดงจากที่ต้องเข้า2กลายเป็นเข้า3แม่มีคนหนึ่งเขาตกรอบไปได้ไงก็ไม่รู้
ใครนะ
เป็นกูไปได้ยังไงเนี่ยคุณสามคนจะต้องไปลุ้นกันใช่ไหม
ไม่เดี๋ยวพวกเรา3คนไปลุ้นกัน คุณนั่งนิ่งๆเลยคุณนั่งเล่น
ไม่แต่ผมอยู่ด้วยไงเดี๋ยวผมอยากเข้ามาอยู่ด้วย
โอเคได้ผมให้คุณเข้ามาด้วย
EP ต่อไป
อ่ะใครที่ชอบความสนุกอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมติดตามนะครับ Singha Online นะในช่อง YouTube นะและถ้าเกิดใครนี่อยากได้เครื่องดื่มแบบนี้ขนมแบบนี้ระหว่างดูพวกเราเล่นไปเลยครับ Singha Online เช่นกันนะครับผมสั่งซื้อได้เลยตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยโปรโมชั่นอะไรนะคุณจอร์ดี้
500 บาทเนี่ยส่งฟรี
เฮ้ย
แต่ถ้าพี่สั่ง600 บาทใส่โค้ดส่วนลด สิง
ปาร์ตี้ลดไปอีก100แล้วก็ส่งฟรีเหมือนเดิม
ใช่ครับผม
แล้ว
ก็เอา600ก็ไปเลย คุ้มๆเลย
วิธีการสั่งซื้อก็ง่ายมากๆ 1. เข้าสู่ Singha Online ได้ทุกช่องทาง 2. เลือกสินค้า 3. กรอกโค้ดสิงปาร์ตี้ซื้อ600ลด100 บาท 4. เลือกวิธีชำระเงิน 5. รอรับสินค้าได้เลย
นี่และ Singha Online เนี่ยเขายังมี lucky draw ด้วยนะครับเพียงคุณซื้อสินค้าใน Singha Online เนี่ยก็มีสิทธิ์ลุ้นรับของรางวัลมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นนี่เลยสร้อยคอทองคำ iPhone 15 Samsung Flip หรือที่พัก5ดาวโอ้โหอยากรู้รายละเอียดไปอ่านได้เลยในเว็บไซต์นะครับ singonline.com นะฮะตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ธันวาคมนี้เท่านั้นนะจ๊ะแล้วเดี๋ยว EP หน้ามาดูกันว่าใครจะได้มงกุฎ King of the Game ไปสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมขอบคุณครับนี่
แทแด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 อะทะถึงทะอะทะถึงทะอะทะถึงทะถึงทะถึงทะ